สวัสดีครับทุกคนมาแล้วครับกับคลิปแกะตัวอย่างของซีรีส์ House of the Dragon ซีซั่นที่สอง อี พี ที่ เจ็ด บอกตามตรงครับว่านี่เป็นอีกหนึ่งตอนที่ผมรอคอยมากที่สุดในซีรีส์ House of the Dragon ซีซั่นที่สอง ผมตื่นเต้นมากครับที่จะได้เห็นผู้ขี่มังกรของเจ้า Vermithor และก็เผยโฉมเจ้า Silverwing พร้อมทั้งผู้ขี่ของมันสักทีหนึ่งสำหรับตัวอย่างของ อี พี ที่ เจ็ด มีรายละเอียดเยอะมากเลยครับ ทางฝั่งคณะดำก็ยังคงโฟกัสไปที่การหาผู้ขี่มังกรและจัดตั้งกองทัพในแดนลุ่มน้ำอยู่เลย ส่วนฝั่งคณะเขียวน่าจะกำลังตกที่นั่งลำบาก เพราะ King's Landing กำลังอดอยากและเกิดความวุ่นวาย กองทัพของ Hightower ก็ยังมาไม่ถึง กองทัพของ Lannister และ Ser Criston Cole ก็ยังไปไม่ถึง Harrenhal เป็นข่าวร้ายทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับคณะเขียว เนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้ครับเป็นเพียงการวิเคราะห์และก็การคาดเดานะครับทุกคนผิดถูกบ้างก็อย่าว่ากันเลยนะครับ ดังเช่นเคยครับทุกคนสำหรับคลิปแกะตัวอย่างคลิปนี้ผมจะอ้างอิงข้อมูลจากหนังสือ Fire and Blood ดังนั้นบางหัวข้อในคลิปนี้จึงอาจจะมีการสปอยเปิดเผยเนื้อหาบางส่วนของซีรีส์ House of the Dragon ซีซั่นที่สอง อี พี ที่ เจ็ด หากผู้ชมท่านไหนไม่อยากรู้ก่อนก็สามารถกดปิดคลิปไปได้เลยนะครับย้ำนะครับทุกคนว่าคลิปนี้มีสปอยสปอยแบบเน้นๆเลยครับก่อนจะไปดูกันผมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กดติดตามช่อง YouTube เพจ Facebook และก็ช่อง TikTok ของผมไว้ด้วยนะครับลิงก์อยู่ที่ด้านล่างคลิปเลยครับโอเคครับทุกคนขายของกันเสร็จแล้วเราก็ไปเริ่มกันเลยครับ หัวข้อที่หนึ่งครับผู้ขี่มังกรหน้าใหม่ของเจ้าซีสโมกในตัวอย่าง อี พี ที่ เจ็ด เปิดเผยให้เราได้เห็นอย่างชัดเจนเลยครับว่าคนที่สามารถผูกจิตกับเจ้ามังกรซีสโมกได้คืออดัมแห่งฮันไม่แปลกนะครับที่ราชินีเลนิล่าจะไม่รู้ว่าผู้ขี่มังกรคนใหม่ของเจ้าซีสโมกคือใครมีจุดประสงค์อะไรและอยู่ฝ่ายไหนผมคิดว่าฉากนี้คำแรกที่อดัมพูดน่าจะเป็นคำว่า my queen หรือไม่ก็ your great ฝ่าบาทแน่นอนครับแล้วเขาก็น่าจะบอกว่าเป็นคนใต้บังคับบัญชาของลอร์ดคอริสเวลาเลียนหรืออาจจะแนะนำตัวว่าเป็นลูกนอกสมรสของลอร์ดคอริสเลยก็เป็นไปได้นะครับเพราะอดัมก็มีปมเรื่องลอร์ดคอริสไม่ยอมรับเป็นลูกอยู่แล้วด้วยได้มังกรมาทั้งทีมันก็ต้องโฆษณากันหน่อยใช่ไหมครับด้วยเหตุที่ลูกนอกสมรสดันมาสามารถผูกจิตกับมังกรได้นี่แหละครับที่จะทำให้ราชินีเลนิล่าจุดประกายไอเดียใหม่ขึ้นมานั่นก็คือแทนที่จะให้พวกผู้ที่มีชาติกำเนิดสูงและมีเชื้อสายทาร์แกเรียนที่มีจำนวนอยู่น้อยมากและก็เคยลองผูกจิตกับมังกรแล้วแต่ไม่สำเร็จเปลี่ยนมาเป็นเหล่าลูกนอกสมรสที่มีเชื้อสายทาร์แกเรียนหรือเชื้อสายวาลิเลียที่เคยผูกจิตกับมังกรสำเร็จแล้วน่าจะดีกว่าหรือไม่ก็ใช้ทั้งสองพวกไปเลยซึ่งไอเดียนี้เจ้าชายเจเซริสน่าจะไม่เห็นด้วยกับราชินีเรนิล่าอย่างแรงเลยครับดูจากคำพูดในตัวอย่าง อี พี ที่ เจ็ด ก็พอเข้าใจในสิ่งที่เจเซริสพูดในตัวอย่างนะครับสิ่งที่ทำให้ทาร์แกเรียนพิเศษคือมังกรแล้วถ้าคนอื่นขี่มังกรได้ทาร์แกเรียนก็ไม่ได้วิเศษอะไรเลยเป็นแค่เพียงคนธรรมดาเท่านั้นราชินีเรนิล่าในวัยเด็กก็เคยพูดเรื่องนี้ไว้นะครับเธอบอกว่าใครๆก็บอกว่าทาร์แกเรียนใกล้ชิดทวยเทพมากกว่ามนุษย์แต่ที่พูดเช่นนั้นเพราะทาร์แกเรียนมีมังกร หากไร้มังกร ทาร์แกเรียนก็ไม่ต่างจากคนทั่วไป ส่วนพระราชาวิสริสที่หนึ่งก็บอกว่า ความเชื่อที่ว่าทาร์แกเรียนควบคุมมังกรได้เป็นแค่เพียงเรื่องมายา มังกรคืออำนาจที่มนุษย์ไม่ควรลองดี ส่วนถ้าถามว่าอดัมกับเจ้าซีสโมกจะยอมคุกเข่าให้ราชินีเรนิล่าไหม มันก็แน่นอนอยู่แล้วครับ เพราะในตัวอย่าง อี พี ที่เจ็ด ก็มีฉากที่เจ้าชายเจเซริสยืนมองมังกรสองตัวที่กำลังบินอยู่ด้วยกันบนท้องฟ้า ผมคิดว่าน่าจะเป็นไซแรกกับซีสโมกนี่แหละครับ เพราะขนาดมันใกล้เคียงกันมาก หัวข้อที่สองครับ การหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งมังกร อ้างอิงจากหัวข้อที่แล้วครับ เหล่าลูกนอกสมรสที่ผมบอก น่าจะถูกพามาจาก King's Landing เป็นส่วนใหญ่ครับ โดยในกลุ่มที่ถูกพามา ก็น่าจะมี Ulf the White ซึ่งอ้างตัวว่าเป็นลูกนอกสมรสของเจ้าชายเบลอนทาร์แกเรียน และก็ Hugh Hammer ซึ่งเรายังไม่ทราบชาติกำเนิดของเขารวมอยู่ด้วยครับ อันนี้อ้างอิงจากตัวอย่างก่อนหน้าที่ปล่อยออกมานะครับ ส่วนถ้าถามว่ากลุ่มลูกนอกสมรสเหล่านี้มาเพื่อผูกจิตกับมังกรตัวไหน แน่นอนครับว่าต้องเป็น Vermithor กับ Silverwing แน่ ราชินีเรนิล่าในฐานะเจ้าของมังกรทั้งหมดบนดราก้อนสโตนก็มีโอกาสโชว์ความเป็นทาร์แกเรียนที่แท้จริง ให้เหล่าลูกนอกสมรสเห็นด้วยครับ คือการทำให้ Vermithor เชื่องได้ ในตัวอย่าง อี พี ที่เจ็ด เห็นฉากนี้ชัดเจนเลยครับ ผมสงสัยมากเลยนะครับ ว่าถ้าราชินีเรนิล่าทำได้ถึงขนาดนี้ทำไมไม่ขี่มันซะเองไปเลย หลังจากนั้นครับราชินีเรนิล่าก็เดินออกไป และให้เริ่มการผูกจิตกับมังกรเลย ผลที่ออกมาก็มีคนโดนไฟเผาไปเยอะแหละครับ แต่สุดท้ายก็คงได้ผู้ขี่มังกรของเจ้า Vermithor และก็ Silverwing มา นั่นก็คือ Hugh Hammer และ Ulf the White อ้างอิงจากตัวอย่างก่อนหน้าที่ปล่อยออกมา ราชินีเรนิล่านั่งกินข้าวร่วมโต๊ะกับเหล่าผู้ขี่มังกรทั้งหมดของนาง ส่วนถ้าถามว่าจะได้เห็น Vermithor กับ Silverwing ออกบินไหม ก็มีโอกาสนะครับ ฉากที่เจ้าชายเจเซริสยืนมองมังกรสองตัวที่กำลังบินอยู่ด้วยกันบนท้องฟ้า อาจจะไม่ใช่ไซแรกกับซีสโมก อาจจะเป็น Vermithor กับ Silverwing ก็ได้ครับ เพราะ Vermithor กับ Silverwing ก็มีขนาดใกล้เคียงกันมาก เช่นเดียวกับไซแรกและซีสโมกเลยครับ หัวข้อที่สามครับ เจ้าชายเดมอนและความฝันครั้งสุดท้ายที่ฮาเรนฮอลในตัวอย่าง อี พี ที่เจ็ด มีฉากความฝันของเจ้าชายเดมอนแค่ฉากเดียวครับ ซึ่งเป็นฉากที่มีใครสักคนมอบมงกุฎให้กับเจ้าชายเดมอน ผมคิดว่าน่าจะเป็นพระราชาวิสริสที่หนึ่งนะครับ ไทม์ไลน์ในความฝันของเจ้าชายเดมอน มันคือสิ่งที่เขาไม่ได้ทำในโลกความจริงครับ ในความจริงหลังจากการตายของราชินีเอมมาแอรินและเจ้าชายเบลอน เจ้าชายเดมอนทาร์แกเรียนเลือกจะเฉลิมฉลองความรุ่งโรจน์ของตัวเอง จนถูกพี่ชายเนรเทศ แต่ในความฝันเจ้าชายเดมอนเลือกที่จะอยู่กับพี่ชายของเขาในวันที่ยากลำบากที่สุดในชีวิต นั่นอาจจะเป็นผลให้พระราชาวิสริสที่หนึ่งตั้งเจ้าชายเดมอนเป็นราชทายาทและยื่นมงกุฎให้กับเจ้าชายเดมอนครับ ทีนี้ก็น่าจะอยู่ที่เจ้าชายเดมอนแล้วล่ะครับ ว่าจากทุกความฝันที่ผ่านมาเขาจะเลือกแบบไหน หัวข้อที่สี่ครับ เจ้าชายเดมอนจัดตั้งกองทัพในแดนลุ่มน้ำ หลังจากการตายของลอร์ดโกลเวอร์ทัลลี่ในซีรีส์ตอนที่แล้ว ออสการ์ทัลลี่ก็ขึ้นมารับตำแหน่งลอร์ดสูงสุดแห่งแดนลุ่มน้ำแทน ในตัวอย่าง อี พี ที่เจ็ด ลอร์ดออสการ์ทัลลี่และลอร์ดใต้ปกครองของแดนลุ่มน้ำทั้งหมดมายังฮาเรนฮอลตามคำเชิญของเจ้าชายเดมอน ลอร์ดออสการ์ทัลลี่น่าจะได้เจรจากับเจ้าชายเดมอนครับ และในที่สุดตระกูลทัลลี่ก็น่าจะเข้าร่วมกับคณะดำ ทีนี้ลอร์ดออสการ์ทัลลี่ก็ต้องมาแจ้งหรือโน้มน้าวลอร์ดใต้ปกครองในแดนลุ่มน้ำทั้งหมดที่มาณที่นั้น ซึ่งแน่นอนครับว่าต้องมีข้อเรียกร้องบางอย่างแน่ๆ เลดี้มาลิสเตอร์ก้าวออกมาและเรียกร้องหาความยุติธรรม ถ้าทุกคนจำได้ครับใน อี พี ที่ห้า ลอร์ดไพเพอร์ ลอร์ดดาลี่ ลอร์ดมูทัน และเลดี้มาลิสเตอร์มายังฮาเรนฮอลเพื่อแจ้งเจ้าชายเดมอนถึงความชั่วร้ายที่ตระกูลแบล็กวูดซึ่งนำโดยเซอร์วิลเลมแบล็กวูดกระทำต่อตระกูลแบล็กเคนนี่อาจจะเป็นความยุติธรรมที่เลดี้มาลิสเตอร์ร้องขอก็เป็นได้ครับ และความยุติธรรมที่ว่าก็น่าจะเป็นหัวของใครสักคนหนึ่งในตระกูลแบล็กวูดที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับความชั่วร้ายที่กล่าวมา แน่นอนครับว่ามันคงหนีไม่พ้นเซอร์วิลเลมแบล็กวูดซึ่งก็อยู่ในสถานที่นั้นด้วย ถ้ามันเป็นไปอย่างที่ผมวิเคราะห์มา ก็จะสอดคล้องกับตัวอย่างก่อนหน้าที่เจ้าชายเดมอนกำลังประหารใครสักคนอยู่อย่างลงตัวเลยครับ และการตายของเซอร์วิลเลมแบล็กวูดก็น่าจะเปิดทางให้ตัวละครของลอร์ดเบนจิคอตแบล็กวูดออกมาเฉิดฉายในศึกที่แดนลุ่มน้ำด้วยครับ หัวข้อที่ห้าครับ เกิดอะไรขึ้นกับราชินีพันปีหลวงอลิเซนไฮทาวเวอร์ ในตัวอย่าง อี พี ที่เจ็ด ดูสีหน้าท่าทางของราชินีพันปีหลวงอลิเซนไฮทาวเวอร์ไม่ค่อยสู้ดีเลยครับ ผมคิดว่าหลังจากประโยคที่เธอพูดว่าตลอดชีวิตของนางอุทิศให้ตระกูลและอาณาจักรแต่มันคงไม่สำคัญอีกแล้ว ราชินีพันปีหลวงอลิเซนไฮทาวเวอร์เธอต้องหนีออกจากปราสาทแน่เลยครับ ทั้งฉากในป่า ฉากในทุ่ง และก็ฉากทะเลสาบ location พวกนี้ที่ใกล้ที่สุดกับ King's Landing คือป่า Kingswood ทางตอนใต้ของ King's Landing ครับถ้าทุกคนจำได้ มันคือที่ที่พระราชาวิสริสที่หนึ่งเคยไปล่าสัตว์ใน House of the Dragon ซีซั่นที่หนึ่งนั่นแหละครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเธอไปที่นั่นใช่ไหม และไปทำไม มันไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนครับ ดีที่สุดเลยก็คือไปเที่ยวพักผ่อน ส่วนร้ายที่สุดคือเธอจะจบชีวิตตัวเองครับ มันก็มีความเป็นไปได้อยู่นิดนึงนะครับ อยู่ดีๆทำไมต้องเดินลงไปในทะเลสาบ หัวข้อที่หกครับ เรื่องราวของเลนาทาแกเรียนอีกเรื่องที่น่าติดตามมากคือเส้นเรื่องของเลนาทาแกเรียนครับ ในตัวอย่าง อี พี ที่เจ็ด เธอกับเหล่าลูกๆของราชินีเรนิล่ากำลังจะออกจากเอรีไปขึ้นเรือเพื่อไปยังเพนทอสครับ ดูสีหน้าท่าทางของเรนาเธอยังคงติดใจกับเรื่องมังกรตัวใหญ่ในแดนหุบเขาที่คาดว่าจะเป็น Sheepstealer อยู่นะครับ เธอคงอยากจะลองผูกจิตกับมังกรตัวนี้ดูสักครั้ง ถ้าตามข่าวที่ปล่อยออกมาตัวละครของเธอจะเดินในเส้นเรื่องของ Nettle และ Nettle จะถูกตัดออกจากซีรีส์ไปเลยครับสำหรับผมเองก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับว่าบทของ Nettle จะโดนตัดออกไป ผมขอเผื่อไว้นิดหน่อยสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ เผื่อซีรีส์จะหลอกเราทุกคน แต่เอาจริงๆ ถ้ามีการเปลี่ยนให้เลน่าไปดำเนินเส้นเรื่องของ Nettle จริงๆ มันจะเปลี่ยนแปลงเรื่องราวไปเยอะมากเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าทางทีมผู้สร้างซีรีส์ให้เลนาซึ่งเป็นลูกสาวของเจ้าชายเดมอนมาอยู่ในเส้นเรื่องของ Nettle มันจะเป็นการตีความพงศาวดารแห่งเมเดนพูที่เขียนโดยเมสเตอร์นอเรนหรือเปล่า เพราะเมสเตอร์นอเรนบันทึกเอาไว้ว่าเจ้าชายเดมอนกับเนทเทิลนอนในห้องนอนที่อยู่ติดกัน พวกเขากินข้าวด้วยกันทุกคืนและทุกเช้า เจ้าชายเดมอนเอ็นดูรักใคร่สาวน้อยผิวสีน้ำตาล อย่างที่ชายคนหนึ่งน่าจะเอ็นดูรักใคร่ลูกสาวของตัวเอง และบรรยายเพิ่มเติมอีกว่าเจ้าชายเดมอนสอนเรื่องมารยาทให้กับเธอ และมอบของขวัญดีๆให้กับเธอ ถ้าทีมผู้สร้างตัดเนทเทิลออกไป ความสัมพันธ์เชิงชู้สาวอาจจะกลายเป็นความสัมพันธ์เชิงพ่อลูก เพราะเรนาไม่ใช่ลูกรักของเจ้าชายเดมอน และเจ้าชายเดมอนก็ไม่เคยดูแลนางเลย ซีรีส์อาจจะอยากให้เราเห็นมุมมองความเป็นพ่อของเจ้าชายเดมอนหรือเปล่าครับ ถ้าเราดู House of the Dragon ซีซั่นที่สอง อี พี ที่ห้า จะมีฉากในความฝันที่เจ้าชายเดมอนฝันเห็นอดีตภรรยาเลนาเวลาเลียน ซึ่งมาถามเจ้าชายเดมอนว่าท่านเคยดูแลลูกๆของเราไหม ทุกอย่างมันก็ลงตัวพอดีเลยครับ อันนี้ก็ฟังหูไว้หูแล้วกันนะครับทุกคน เล่าสู่กันฟัง หัวข้อที่เจ็ดครับ มังกรของเจ้าชายเดรอนออกบินแล้ว หรือว่า Battle of Honeywine จะถูกตัดออกไปจากซีรีส์ ถ้าเราพูดถึงศึกใหญ่ในช่วงการร่ายรำแห่งมังกร ยังไงชื่อของ Battle of Honeywine ก็ต้องเป็นหนึ่งในนั้นอย่างแน่นอนครับ อ้างอิงจากตัวอย่าง อี พี ที่เจ็ด ที่มีเสียงของใครสักคนกำลังอ่านจดหมายที่ส่งมาจากโอทาว ซึ่งเนื้อความในจดหมายบอกว่าในตอนนี้มังกรของเจ้าชายเดรอนออกบินแล้ว และจะไม่มีใครสามารถหยุดยั้งกองทัพของตระกูลไฮทาวเวอร์ได้แน่ ประกอบกับคำพูดของ Grandmaster Orwyle ในซีรีส์ อี พี ที่หก ที่บอกว่าตอนนี้ในแดนสุดเขตเกิดสงคราม ตระกูลบิสบูรี่ยกทัพเข้าโจมตีกองทัพของตระกูลไฮทาวเวอร์เพื่อแก้แค้นที่ลอร์ดของพวกเขาสิ้นชีพ ถ้าใครยังจำได้ก็คือลอร์ดไลแมนบิสบิรีที่โดนเซอร์คริสตันโคจับหัวโขกโต๊ะนั่นแหละครับ จากข้อมูลเหล่านี้ที่ผมพูดถึง ผมเชื่อว่าในตอนนี้ที่แดนสุดเขตเกิดศึก Battle of Honeywine อยู่ครับ และการที่มีแค่จดหมายมาแจ้งผลของศึกว่ากองทัพของตระกูลไฮทาวเวอร์เป็นฝ่ายชนะ แบบในตัวอย่าง อี พี ที่เจ็ด ก็แสดงว่าเราอาจจะไม่ได้เห็นศึกนี้ในซีรีส์ House of the Dragon ซีซั่นที่สองครับ เหตุผลสนับสนุนของผมก็คือตัวละครของเจ้าชายเดรอนทาร์แกเรียนยังไม่ได้ cast นักแสดงเลยครับ แล้วจะเอาอะไรมาให้เราดูล่ะ ไหนๆก็อาจจะไม่ได้ดูแล้ว ผมขอเล่าถึงศึก Battle of Honeywine จากหนังสือ Fire and Blood แบบคร่าวๆให้ทุกคนฟังหน่อยแล้วกันนะครับ ในแดนสุดเขตกลุ่มผู้สนับสนุนราชินีเลนิล่ากำลังโจมตีกองทัพใหญ่ของตระกูลไฮทาวเวอร์อย่างหนัก ฝ่ายคณะดำนำโดยลอร์ดอารันทาลี่และลอร์ดอารันบิชวิลลี่ใช้การโจมตีแบบรวดเร็วและฉับพลัน สลับกับการถอยเพื่อชะลอการลุกคืบของทัพหน้าของตระกูลไฮทาวเวอร์ พวกเขาโจมตีค่ายของลอร์ดออมุนไฮทาวเวอร์ทั้งกลางวันและกลางคืน สังหารหน่วยสอดแนมและจุดไฟเผาในแนวเดินทัพของตระกูลไฮทาวเวอร์ ส่วนในอีกด้านหนึ่งลอร์ดโอเวนคอสตินก็นำกองทัพจากทรีทาวเวอร์เข้าโจมตีก่อกวนขบวนสัมภาระและกองเสบียงของตระกูลไฮทาวเวอร์ที่อยู่ทัพหลัง การโจมตีเหล่านี้กินเวลานานหลายเดือน ทัพของตระกูลไฮทาวเวอร์ก็ยังไม่สามารถจัดการกับฝ่ายคณะดำได้ ในช่วงปลายปีที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หลังการพิชิต กองทัพขนาดใหญ่ของตระกูลโรแวนและตระกูลแคสเวลก็เดินทัพลงมาทางใต้ เพื่อสมทบกับกองทัพของตระกูลทาลี่ บิชบิวรี่ และคอสติน เพื่อจัดการปิดฉากกองทัพของตระกูลไฮทาวเวอร์ เมื่อลอร์ดออมุนเห็นว่ามีกองทัพของศัตรูมุ่งมาสมทบกันจากทางเหนือ ลอร์ดออมุนก็สั่งให้กองทัพของเขาตั้งทัพและจัดแนวป้องกันตามแนวแม่น้ำฮันนี่ไวกองทัพของไฮทาวเวอร์ถูกล้อมด้วยกองทัพของคณะดำในทุกด้าน และมีทีท่าว่าจะเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำ แต่เมื่อเจ้าชายเดรอนและมังกรของเขาเจ้าเทสซาเรียน ราชินีสีน้ำเงินมาถึงสนามรบ และเริ่มเปิดฉากโจมตีกองกำลังของคณะดำที่ปิดล้อมอยู่ทางทิศใต้ แนวปิดล้อมก็พังทลายลงทันที กองทัพของไฮทาวเวอร์เป็นอิสระและสามารถจัดการกับกองทัพของคณะดำที่เหลืออยู่ได้ทั้งหมดยกเว้นกองทัพของลอร์ดโรแวนที่ถอยทัพกลับไปยังที่มั่น บทสรุปของศึกนี้คณะเขียวเป็นฝ่ายเอาชนะคณะดำไปได้ และกองทัพของตระกูลไฮทาวเวอร์ก็มุ่งหน้าต่อไปอย่าง King's Landing หัวข้อที่ แปด ครับ เกลือและทะเล ในตัวอย่าง อี พี ที่ เจ็ด มีฉากที่อลินส่งจดหมายให้กับอดัม ผมคิดว่าพวกเขาทั้งสองคนน่าจะได้เป็นเวลาเลียนแล้วในตอนนี้ ถ้าอ้างอิงจากคำพูดของอดัมในซีรีส์ อี พี ที่ หก การที่ลอร์ดคอลิสยอมรับเขาเป็นลูกที่ถูกต้องตามกฎหมาย อดัมก็ต้องดีใจมากแน่นอนครับ ส่วนอลินเขาก็คงรู้สึกเฉยๆแหละครับ เพราะไม่เคยคาดหวังเรื่องนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ถ้ามองในด้านการเมืองครับ ราชินีเรนิล่าเป็นคนที่ได้ประโยชน์มากที่สุดจากการที่ทำให้พวกเขาเป็นลูกที่ถูกต้องตามกฎหมายของลอร์ดคอลิสได้ทั้งความภักดีและกำลังรบเพิ่ม ใครล่ะครับจะไม่ทำ ในหนังสือ Fire and Blood คนที่เป็นตัวตั้งตัวตีเรื่องนี้คือลอร์ดคอลิสกับเจ้าชายเจสริสเวลาเลียนนะครับ หัวข้อที่ เก้า ครับ King's Landing ที่กำลังสุกงอม ในตัวอย่าง อี พี ที่ เจ็ด เอเลนดาแมสซี่ปรากฏตัวอีกครั้งในชุดคลุมสีแดง ดูเหมือนว่าการสร้างสถานการณ์ใน King's Landing จะยังไม่จบลงครับ ในตัวอย่างมีฉากที่ทหารในหน่วยพิทักษ์นครมาดึงใบประกาศรูปมังกรสามหัว ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นสัญลักษณ์ของราชินีเรนิล่าที่ติดอยู่หน้าบ้านของประชาชนออกไป ผมคิดว่าตอนนี้ประชาชนใน King's Landing เลือกแล้วครับว่าจะสนับสนุนใคร มันใกล้เวลาเต็มทีแล้วครับ ที่ King's Landing จะโดนพิชิตสักที หัวข้อที่ สิบ ครับ เจ้าชายเอมอนและเจ้ามังกรเวก้ากำลังจะไปไหน ในตัวอย่าง อี พี ที่ เจ็ด เจ้าชายเอมอนกำลังควบม้าไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งผมขอเดานะครับว่ามันจะเชื่อมโยงกับที่ผมวิเคราะห์ไว้ในหัวข้อที่ ห้า เจ้าชายเอมอนน่าจะกำลังไปตามหาราชินีพันปีหลวงอลิเซนไฮทาวเวอร์แม่ของเจ้าชาย ที่หนีออกจากปราสาทไปครับ ส่วนอีกสถานที่ที่ผมคิดว่าเจ้าชายเอมอนจะไปคือฮาเรนฮอลครับ โดยเจ้าชายจะติดตามกองทัพของเซอร์คริสตันโคไปยังฮาเรนฮอลพร้อมกับเจ้ามังกรเวก้า ประเด็นทั้งหมดในตัวอย่างของ House of the Dragon ซีซั่นที่ สอง อี พี ที่ เจ็ด ที่ผมวิเคราะห์ได้ก็มีประมาณนี้ครับทุกคน ซึ่งผมต้องขอย้ำนะครับว่าเจตนาในการทำคลิปแกะตัวอย่างคลิปนี้ไม่ใช่การสปอยครับ แต่มันหลบไม่ได้จริงๆ ทุกคนคิดว่าจะเป็นอย่างที่ผมวิเคราะห์ไหมครับ หรือถ้ามีความคิดเห็นแบบไหนก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ ผมอยากคุยกับทุกคนจริงๆ โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ